สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้ทรายไปอยู่ที่ Terra-Sea Maze นะคะ ใน Dragon City นั่นเองก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ตัวที่เป็นตัวนี้ชื่อ Illustrious Ruby Dragon นะคะ ได้ปลดล็อกแล้ว ถ้าใครแบบสนใจที่จะเดินเส้นนี้นะ ซึ่งเส้นนี้นะคะจะแจก Puzzle Coin ใช่แล้วเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบเส้นสีแดงเนาะก็อันนี้จะมี Puzzle Coin แบบ เต็มที่เลย แล้วก็สุดๆไปอยู่ที่ Sea Shard วันนี้นะคะธีมของเราก็จะมาอัปเดตกันค่ะว่าตอนนี้ทรายถึงไหนแล้วใช่แล้วตอนนี้จะบอกว่าต้นคลิปใช่ไหมลุ้นกันใช่ไหมจริงๆคือทรายมาเดินเส้นนี้ค่ะ อยู่ที่ Enlightened Lapis Dragon นะคะนี้ทรายเปิดกล่อง H มาแล้วใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปย้อนดูกันว่าทรายได้ตัวอะไรนะ โอเคค่ะสำหรับการเปิดกล่อง H เรียกว่าทรายได้ตัวนี้นั่นเองเนาะ ที่ย้อนไปให้ดูตะกี้นะคะ ก็ทรายอัดไว้ตอนนั้นก็แบบไม่คิดว่าจะได้มังกร H หรอกแต่ก็กดอัดไว้ก่อนแล้วก็คิดว่าแบบได้อาหารหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรกดอัดไว้นะคะ ทุกครั้งที่ มีการเปิดกล่อง H เราก็จะลุ้นทรายได้ High Tension Dragon มาใช่แล้ว อันนี้ทรายมีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทรายจะเลี้ยงน้องแล้วก็ทรายจะเอาไปทำเป็น สกัดเย็นของเรานั่นเองนะคะ ใน <laughs> ภาษาของเราหรือว่าการย่อยน้องนะคะ หรือว่าการทำให้น้องเป็นลูกแก้วนั่นเองทรายจะพาน้องมารีคอที่นี่นะคะ ถ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว คงจะเลี้ยงให้อยู่ประมาณเลเวลแบบ เดี๋ยวคิดก่อนไม่แน่ใจว่าจะต้องเลี้ยงเท่าไหร่ละเนี่ย เพื่อให้ได้ เพื่อแบบว่าตอนนี้40 ก็คือได้100 ตัว orb เนาะเพราะฉะนั้นทรายจะต้องใช้ Joker Orb นะคะ 20 ในการ Empower เพราะว่า Empower มันใช้120 120 ไงทรายมีแบบถ้าสมมติทรายเลี้ยงไปถึง 40 เนี่ยทรายจะได้ orb 100 ใช่ปะเพราะฉะนั้นทรายจะต้องใช้ Joker Orb ในการเสริมนะคะอีก 20 ตอนนี้ทรายแบบมี Joker Orb โอ้ย50 อัน โอเค อันนี้สบาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทรายจะมา Empower น้องที่นี่นะคะ เรียกว่าโอเคมาก เพราะว่ารอบที่แล้วนะคะที่มีการ เก็ ลูกธนูมี Joker Orb แจกมาเยอะเลย ก่อนหน้านี้น่าจะไม่ถึง คิดว่าไม่ถึง 20 นะ แต่อันนี้คือได้เพิ่มมา ครั้งที่แล้วคือดีค่ะ แบบอีเวนต์เก็บ ตัวลูกศรนะ แต่ว่าทรายเก็บได้แค่ 15 ไง โอเค เรามาอัปเดตกันเถอะ เส้นนี้นะคะที่ทรายเล่น โอ้ ลืมเลย ก็คือจริงๆอะทรายนึกว่าวันนี้ อีเวนต์ตัว puzzle หมด ก็เลยแบบรีบเล่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นทรายจะได้เหรียญ Mass Coin จากเส้นนี้เยอะมากเลยทุกคน เอาจริงๆเล่นเส้นนี้ก็โอเคนะ แบบโฟกัสเส้นนี้ก็จะได้ทีละ 1,000K เงี้ยทรายน่าจะได้มาประมาณ 1,500 แล้วค่ะ อันนี้ก็เล่นแบบ ได้เส้นนี้มาเรื่อยๆ บวกกับเส้นนี้ แต่ไม่ค่อยได้เส้นนี้เท่าไหร่แต่เส้นนี้ใกล้ฟุกแล้ว เพราะว่าอันนี้ไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้ move หมดค่ะ ก็แบบรีบเล่นมาก ก็นึกว่า อ๋อ วันนี้หมดอีเวนต์หรออะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆ อยากจะแบบเก็บได้อีกสักหน่อยอะไรเงี้ย โอเค เรามาพูดถึง Terra Sea Maze ทุกคนถึงไหนกันแล้วมาอัปเดตกันได้นะคะ อันนี้ สำหรับเส้นนี้ทำไมทรายถึงดูเส้นนี้ เพราะจริงๆทรายก็แบบ อยากได้กล่อง H ไง เพราะฉะนั้นทรายก็จะมีเป้าของทรายว่า อ๋อ โอเค เราจะเดินเส้นที่เป็นแบบกล่อง H นะคะ แล้วกล่อง H ในที่นี้คือต้องเป็นกล่อง H ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีการแบบ ไปแบบปลดล็อกกุญแจจากที่อื่นอะเพราะว่าทรายรู้สึกว่าการเล่นอีเวนต์ของ Mass ถ้าแบบไม่ได้อยากได้ตัวนั้นจริงๆอะมันจะต้องมีการปลดล็อกแบบไปเรื่อยๆใช่ไหมแบบน้องติดกรงเงี้ยก็ต้องไปไล่เส้นไล่อะไรอย่างเงี้ยทรายเลยจะรู้สึกว่าแบบเอาเส้นที่มันไม่ได้มีการปลดล็อกระหว่างกัน แล้วก็ถึงเวลามันก็จะเปิดให้เองอย่างเงี้ย อันนี้มันจะดีกว่าสำหรับทรายนะ วันนี้นะคะมีตัวมังกรใหม่นะคะ ชื่อน้องIllustrious Ruby Dragon นะคะ เปิดให้เดินได้โดยเส้นนี้นะคะ จะแจก Puzzle Coin ใช่แล้ว ก็จะเป็นอันนี้ทั้งเส้นเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว Sea Chest นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนี้ ซึ่งข้างในจะมี Sea Shard นะ ส่วนกล่อง Terra เนี่ย อันนี้อีกเส้นหนึ่ง อันนี้เส้นเขียว อันนี้ก็จะแจกTerra Shard ใช่ อันนี้ตามที่ต้น ของอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ทรายอธิบายสำหรับภาพรวมอีเวนต์นี้ มีบอกไว้แล้วอ่ะ แปะอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือมี Sea Shard นะคะ กับ Sea Shard กับ Terra Shard 50-50 นะคะ ก็จะทำให้พลังของคริสตัล เราอย่าเพิ่งลืมคริสตัลเราไปทรายไปแปะไว้ตรงนี้นั่นเอง พลังของคริสตัลนะคะ Empty Balancing Crystal เนี่ย มีการแบบ พลังกลับคืนมาเรียกว่า recharge นะคะ ถ้าเราแบบเก็บครบ ตอนนี้ ก็คือ พอ recharge ครบก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้แบบ orb นะคะ ของตัวไททันทั้ง 4 แล้วก็ Terra ซึ่งแบบ 40ถึง120 นะ อันนี้ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ แต่ว่าระหว่างที่เก็บตัว Sea Chest แล้วก็ Terra Chest นะคะ อันนี้ได้ผลไม้ใช่แล้วได้อาหารนะคะ Food Gem เพชรนะคะ แล้วก็พวกSea Shard แล้วก็ Terra Shard ด้วย อันนี้ก็จะอยู่ในช่วง 3ถึง10 โอเค เดี๋ยวยังไม่ได้เช็คเลยว่าตัวเองมีเท่าไหร่ ไหนขอเช็คสิ รู้สึกว่าจะไม่มี Terra Shard เอามี คือตอนนี้เก็บแบบไม่ได้เช็คเลยว่ามีเท่าไหร่ อันนี้มี 8 อันนี้มี 17 นะคะ อีเวนต์อีก 6 วันก็น่าจะทันอยู่นะ เดี๋ยวจะมีอีกอันนึงนะคะ เป็น runner runner ก็คือต่อมาจาก puzzle นั่นเอง แล้วก็มีเส้นไหนอีกนะที่รู้สึกว่าจะมี H นะ เดี๋ยวขอลายเส้นสีขาว สีขาวอันนี้ก็มี H นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือรอ เปิดประมาณ 3 วันกับอีก 20 ชั่วโมงค่ะ จะเปิด กรงน้องมังกรตัวนี้ให้ อันนี้ก็เป็นตัวหลักเลยสำหรับอีเวนต์นี้ค่ะ ชื่อ Cyclone Genie Dragon นะคะ เป็น element ที่ อันนี้เป็นของ Soul Habitat จากโลก Ancient World นะคะ และอีก 3 ธาตุเนี่ยธาตุนี้ อันนี้ก็น่าสนใจมาก แต่จริงๆคือสวย เพราะว่าธาตุเนี่ยก็ยังเฉยๆอยู่ ไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ารู้สึกแบบเท่มาก เพราะว่าเป็นแบบเหมือนจีนี่ไง แล้วแบบเหมือนเป็นยักษ์ในตะเกียงนะคะ แล้วก็มีเวทมนต์ มีแบบ มีการแบบอ่านหนังสือคล้ายๆน้อง Wisdom Dragon เลย เส้นนี้มีอะไร เส้นนี้ก็คือจะมี H อย่างที่ไล่ไปนะคะ แล้วก็ ระหว่างทางเนี่ย ถ้าจะดูคือของก็คือเฉยๆเฉยๆมาเรื่อยๆอะเรารู้สึกอย่างนั้น ก็จะมี C Chest C Chest นะคะ กล่องสมบัติ C นิดนึง แล้วก็มีกล่องนี้ กล่องนี้จำไม่ได้ว่าแจกอะไรอะ แล้วก็มี อันนี้เลย Black Chest หรือว่าแจกตัว H นั่นเอง อันนี้ Black Chest เนาะ อันนี้จะแจกตัว H หรือว่าผลไม้นะคะ ประมาณ 800,000 หรือเปล่า หรือพันล้านเนี่ยแหละ จำไม่ได้ว่าเขามี จริงๆ คือมันจะไปตกหลุมผลไม้อะบ่อย ทรายก็ตกบ่อยเหมือนกันนะคะ มีเส้นไหนอีกที่มี H นะเส้นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ที่ทรายรีวิวอันนี้ไปแล้วค่ะ เส้นสีชมพู สีชมพู เราไปดูเส้นนี้จากนี่ดีกว่า สีชมพูจะต้องใช้กุญแจไง ก็จะมีพวก อะไรเนี่ย Habitat Token Habitat นะคะ พวกเพียวอะไรเงี้ยแจก แล้วก็มีเพชรนะคะ กล่องนี้จะแจกเพชรเนาะ ก็ประมาณ 6-10 ประมาณนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เส้นนี้มีอะไร มีอาหาร มี L L จะบอกว่าที่เปิดมานะคะ ยังไม่ได้มังกรเลย นานๆทีถึงจะได้มังกร อันนี้ได้อาหารบ่อยมาก ก็ อันนี้ก็จะมี อ๋อ Terra Chest นะคะ แล้วก็มาอีกทีก็ H จำไม่ได้ว่ากล่องนี้ได้อะไรเหมือนกันเนี่ย กล่องมีขาวสีเหลืองนะคะ อันนี้ชอบจำไม่ได้ อันนี้ก็ Dark Chest นะคะ อันนี้น่าจะไลฟ์ปะ น่าจะใช่นะ จำชื่อกล่องนี้ไม่ได้ แล้วก็มี L อุ้ยหลังๆมาคือเยอะมาก เส้นนี้ ก็ถือว่าแบบมี2กล่องนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเส้นน้ำเงินเข้มเนี่ย จะมี H Chest 2กล่อง 3 กล่องค่ะ ก็เดี๋ยวพยายามเก็บก่อน ไม่แน่ใจว่าจะถึงตรงนี้ไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีหนึ่งละกันว่าเปิดมาแล้วเราจะได้ H ทั้ง3กล่องไหม อันนี้กล่องแรกทรายได้ H แล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนไปลุ้นกันได้ถ้าใครอยู่เส้นนี้ อันนี้ได้จริงๆ แต่ว่า ก็คือบางทีทรายก็จะได้อาหารเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทรายก็บางทีก็แบบไม่ได้ขนาดนั้น แต่ได้อาหารมาก็ได้เยอะนะ น่าจะล้านนะ ไม่ใช่800,000ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ไม่แน่ใจละ ลืมจำนวน อ๋อ จริงๆมันมีบอกนี่ เดี๋ยวเราไปดูที่นี่ก็ได้ว่า ตัว rate อาหารนะคะ อันนี้กล่องอ่ะ จะบอกว่าเส้นเนี้ยกล่องแบบแจกกล่องอย่างเดียวเลย ก็เลยแบบมาอ่านทางนี้ก็ได้นะ เผื่อจำไม่ได้ว่าในนี้มีอะไรอ่ะกดเข้าไปที่ตัว I ค่ะ แล้วก็ไปเช็คกันหน่อยสิ อุ้ย แป๊บนะ นี่ไงอาหาร800,000นะ ไม่ใช่ล้าน แล้วก็มี H พวกนี้นะคะ ซึ่งทรายตกผลไม้ตกอาหารนี้บ่อยมากจริงๆ กว่าจะได้ H เนี่ยก็ไม่ใช่แบบเรื่องแบบบ่อยขนาดนั้นนะ เรียกว่าก็อยู่ที่ดวงจริงๆนะคะ ผิดหวังก็หลายครั้งจริงๆ แต่ว่าเราไม่ท้อค่ะ เราก็จะเล่นจนกว่าที่ความน่าจะเป็นเราจะแบบได้ตัว H ได้มานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เล่นบ่อยๆค่ะ เพื่อให้มีความน่าจะเป็นเกิดขึ้นนะ อันนี้ทรายแบบบอกเทคนิคก็คือ เราพยายามแบบหาโอกาสที่จะแบบ เปิดมันบ่อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นแบบความน่าจะเป็นที่จะตกที่จะได้มังกรมันก็ต้องมีบ้างนะคะ ประมาณนั้น อันนี้กล่องนี้ชื่อ Light Chest จริงๆด้วยจำไม่ได้ แล้วก็อันนี้ชื่อ Dark อันนี้แจกอะไร อันนี้เป็นไททันบวกกับนิดๆหน่อยๆอ่ะ กล่องนี้ใช่แล้วกล่องนี้จะเป็น Frame Chest จำไม่ได้กล่องเนี้ยจะเป็น L อ่ะ โอ้มีไททันด้วย กล่องมันเยอะมากเส้นเนี้ย อันนี้ก็มีไททันกับอาหาร default ประมาณ160,000นะคะ มีกล่องอันนี้เราไม่เคยเห็นเท่าไหร่ จะเป็นสีชมพูมากกว่า Celebration Chest อันนี้ก็จะเยอะอยู่ เป็นพวกไททันก็มี ส่วนอันนี้เราไปดูกัน Sea Shard Chest นะคะ อ๋อ ไม่ใช่ Sea Chest อย่างเดียว Sea Shard Chest ก็จะมีเพชรแจกด้วยพร้อมมังกรบ้างด้วย โอ้ยไม่ใช่มีแค่แบบอาหารอย่างเดียวนะ มีตัวอะไรเนี่ย โอ้ย Stone Dragon แจกที่นี่ด้วยแหละ มี Pure Terra ก็แจกนะ อันนี้ก็คือแบบ ผสมกันเยอะมาก แล้วก็มีพวก Sea Shard ค่ะ เยอะแยะมากมาย Sea Token อะไรแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ต่างกัน Terra ก็ฝากแจกฝั่ง Terra เนาะ ก็ไม่ Terra ทั้งหมดนะ ก็จะมีมังกรตัวอื่นด้วย ที่ไม่ได้มีส่วนผสมของ Terra นะคะ แต่ก็มีทั้ง Sea ทั้ง Terra ผสมกัน เรียกว่าก็คือมีทั้งฝั่ง Sea ที่แบบไม่มี Terra ก็มีนะคะ เหมือนเอามารวมๆกันอยู่ในกล่อง 2 กล่องแค่เปลี่ยนสี แต่ว่าเปลี่ยน Terra Shard ให้ด้วย โอเค วันนี้ก็มาชวนคุยเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้แบบ มีธีมอะไรเลยนะเนี่ย วันนี้มาอัปเดตให้ฟังเฉยๆว่าถึงไหนกันแล้วนะทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมรีบเล่นนะ ตอนนี้ Terra Sea Maze นะคะ เหลือเวลาอีก 6 วันกับอีก 21 ชั่วโมงค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้